สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกกลุ่มหลวงปู่ผาดทุกท่านครับ ผมพิโกโลมริดครับ วันนี้ 13 เมษายน 2563 เราและท่านนะครับ หลายๆคนก็จะคล้ายๆกันนะครับ นั่นก็คืออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ช่วงนี้มีเวลาเราก็หยิบพระขึ้นมาส่องกัน มีพระอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ เป็นพระที่สร้างมานานแล้วครับทันหลวงปู่แท้และทันหลวงปู่นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะมาทำความรู้จักแล้วก็ค่อยๆศึกษาไปด้วยกันนะครับ นั่นก็คือพระขุนแผนพันคาถาครับ พระขุนแผนพันคาถาได้เข้าพิธีปลุกเสกนะครับ เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2556 นะครับ ตรงกับวันแรม 9 ค่ำเดือน 1 นะครับ ผู้สร้างก็คือสำนักสงฆ์ป่าช้าไกรสอนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นผู้สร้างขึ้นมา แล้วก็ถวายแล้วก็ขอความเมตตาจากหลวงปู่ผาดนะครับ ให้ทำพิธีปลุกเสกให้โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือ ต้องการนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ร่วมบุญในการสร้างเมรุนะครับ สร้างฌาปนสถานที่สำนักสงฆ์ป่าช้าไกรสอน พระขุนแผนพันคาถานะครับ สร้างขึ้นแบ่งเป็น2อย่าง 2 เนื้อก็คือเนื้อธรรมดาสร้าง 25,000 องค์นะครับ แล้วก็เนื้อชานหมากสร้าง 150 องค์นะครับ แล้วก็ในพิธีนี้ครับก็มีการสร้างพระกริ่งขึ้นมาด้วยนั่นก็คือ พระกริ่งสัตตโพชงครับ พระกริ่งสัตตโพชงจะมีอยู่เนื้อเดียวก็คือเนื้อละวะโลหะจำนวนการสร้าง 550 องค์เท่านั้นนะครับ หากเทียบจำนวนนะครับ จะถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับลูกศิษย์เราไปดูรายละเอียดกันครับ ครับอย่างที่กล่าวไปครับผม พระขุนแผนพันคาถาจะสร้างเป็น2แบบนะครับ ก็คือเนื้อธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อชันหมาก เรามาดูในซองเดิมๆของรุ่นมาตรฐานทั่วไปจากวัดนะครับ อันนี้จะเป็นซองเดิมจากวัดจะมีชื่อนะครับ จะมีชื่อแล้วก็มีชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็เป็นภาพหลวงปู่ผาดนะครับ ตรงนี้กำลังนำพิธีปลุกเสกพระเครื่องนะครับ ก็มีพระกริ่งสัตตโพชงนะครับ แล้วก็พระขุนแผนอยู่ตรงกลางนะครับ นี่คือตัวองค์ขุนแผนนะครับ เรามาดูด้านในกัน พิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ทรงพระขุนแผนพันคาถานะครับ จะคล้ายๆกับพระขุนแผนของหลวงปู่หมุนทิตสีโลนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ นี่คือด้านพิมพ์ทรงด้านหน้า มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังจะมีปั๊มนะครับ บางองค์ปั๊มหมึกสีแดง สีเขียว สีดำนะครับ แตกต่างกันไป แต่จะปั๊มแค่1โค้ดเท่านั้นนะครับ องค์นี้คือเนื้อธรรมดาจำนวนการสร้าง 25,000 องค์ครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของเนื้อชันหมากนะครับ อันนี้เป็นซองที่ผมได้มาจากวัดนะครับ ตอนนั้นเมื่อผมไปร่วมบุญนะครับ เนื้อชันหมาก 150 องค์นะครับ ผมเหลืออยู่ 2 องค์เท่านั้นนะครับ ผมได้มา5นะครับแบ่งปันไปแล้วเหลืออยู่2องค์ทีนี้ด้านหน้านะครับ จะใช้บล็อกเดียวกันนะครับทั้งเนื้อธรรมดาและก็เนื้อชันหมากทีนี้เพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับเขาจะปั๊มทางวัดนะครับสังเกตเห็นไหมฮะ เนื้อธรรมดาปั๊ม1โค้ดนะครับเนื้อพิเศษครับผสมชันหมากเยอะๆเนี่ย จะปั๊มทั้งหมด3โค้ดด้วยกันมีสีดำสีแดงสีเขียวนะครับนี่ก็คือพิมพ์ทรงของพระขุนแผนพันคาถานะครับหลายคนนะครับถามว่า พระขุนแผน พันคาถาเนี่ยทันหลวงปู่ผาดไหมเดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูนะครับเป็นคลิปในระหว่างพิธี ปลุกเสกนะครับ เราไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยครับ
นะปัสสะเทโลปา นาทีวาทิยะโกมาปานารุอสุอสุสังวะสัง อาจารย์กนังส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 ัง อันปังอันปัสนังเมโสเมโสอสุสังเยโยสุสัง เมตตาสังวะกังมาตตุงสังสังสังโมกมัง เมปัสสะสุนาปัสสะนาสัพพะปะปะเตปัสสะเนระโมเม สัพพะสังสุมัสสะสมาปังสัพพะสังฆสุโต ตาปังสังสุสะสุหาปัง
ครับคลิปที่จบลงไปนะครับเป็นคลิปในพิธีพุทธาภิเษกพระเครื่องหลวงปู่ผาดนะครับรุ่น พระขุนแผนพันคาถาและก็ พระกริ่งสตะโพชงนะครับคลิปสั้นๆแต่ได้ใจความนะครับหวังว่าพี่น้องคงจะเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจขึ้นนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับที่ทำในเรื่องของพระขุนแผนและก็พระเครื่องหลวงปู่ผาด ดีไม่ดียังไงแก้ไขยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับด้านล่างนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ชมจนจบครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ